สวัสดีจ้าน้องมุกตาคนสวยกิ้วกิ้วกิ้ว ติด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 
ให้เกมอยู่ครับ
ฮะ
ให้เกม
เล่นเกม เกมอะไรหรือเกมอะไรเหรอครับ
นี่เกมเปิด
หืมเกมโปรด
ไม่ตก
เกมโปรดหรือเกมกด
กด
เกมกด
ฮะ
สนุกไหมครับ
มานอนแน่นอนก่อนนะ
สนุกไหมคะ อย่ามาคงมาครับสิไม่ใช่ผู้ชายสนุกไหมคะสนุกไหมเอ่ย
เนี่ยเสียงแล้วเนี่ยเนี่ยเสียง
เสียงตัวนี้
ฮะ
เสียงตัวนี้
ฮะ
เสียงตัวนี้
เนี่ย เกมไม่บัวเต้ โอ้เจ็บคอดูนะ
มา
มันเกมอยู่ครับ
ตอนนี้เราอยู่บนบ้านนะคะ
มันเล่นเกมอยู่
ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
มันเล่นเกมอยู่ครับ มันเล่นเกมอยู่
จ้า
เล่นเกม ปอ
ดีอย่าทับโทรศัพท์
เล่นเกมบอล มองไม่เห็นเลย
อ่ะ เอาแม่ให้ดู มันเป็นไง เป็นไง
แม่บอด บอตีดูบี
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มของแม่พี่เบานกนะคะแล้วก็ ของแม่จินตลาเนาะ อันข้าวปุ้นข้าวต้มอย่างก็วันอย่างก็เดียว
บ้านใหญ่มากนะ
ข้าวสากนะ
บ้านใหญ่มาก
ของข้าวสากนะคะก็อ่ะน้องมุกตาอยู่โน้น แบ่งให้เรากินด้วยนะคะ ไฮไลท์คักนะคะ
ไม่ นี่ไง
เราจะไปกินที่ จะประดงนะคะ
นั่นนี่ได้
มันก็จะมี ข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัด เนี่ยข้าวต้มผัด ข้าวต้มห่อหมก ห่อหมกอะไรเอ่ยเราค่อยเปิดดูกันเนาะนะคะ ออกมาข้างนอกลูกออกมาข้างนอกมันร้อน
ชาพุท
ตอนนี้เราก็เก็บผ้าม่านลงหมดแล้วนะคะเหลือแต่สีส้มเนาะ เดี๋ยวของเล่นน้องตามันต้องใส่นั่นด้วยลูก ใส่อีกลังหนึ่งลังใหม่กว่านี้ลังนี้มันแตกแล้ว ไม่น่ารอด มาเด้อขี้ฝุ่นเด้อ ตรงขี้ดื้อนะ
เอางั้นก่อนนะ มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นกล้องไหน
ได้อีก
ต้องทำก่อนนะ ป้าสวยจังเลยนะเนี่ย นี่ไง มันกลัวเชียร์มากกู
วางลงกับแม่หน่อยเอาลงตรงนี้จะได้เย็นเย็น
ทางนี้ กูเนี่ยกูนี้กูเนี่ย เปิดนี่หน่อย เขียนตัว
เดี๋ยวก่อนนะ
ไก่ โกไก่ทางขวาด้วยนะ ทางขวาหน้ามาทางเครื่องน้ำ กดได้ นี่นะ
ไป
ไก่ มองไม่เห็น
อ้าว ไปยังไง
ทาง บ้านทางนี้
เดี๋ยวท่องเหรอ
ช่วงนั้น
ท่องท่อง
เราพูดกัน เราจะตักควรหัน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  หันงงนั่ง ไม่มอง ไปไม่มอง ตุ้ง หา ที่จง
พักพัก
ไม่ หุม
อืม
ปาหุมหุม มือทำมัม
อืม
ปาหุมทำว่าตั้งน
มา จังี้ ความสะอาดจัง
ยา ห้องไป ฮัก การฮักใจ ให้หนูดีเราแหวกแนวแนว นี้ เงียบนะเว้ย
อืม
นี่จ๋อ อ่านี่เลย อ่ะแล้ว ก็ ไก่ นี่นี่เน่า กลัวเด้อ กลัวเด้อ ฟ้า มูกัน จี้ ชอบ ไม่ชอบละ
ตามที
งานคู่กัน
ยอหญิงโสภา
ชา ทำคู่หางให้นึกข่าวคนให้ตามบวช อังวงฮะ ไม่มอง ได้มน ตาวกุ้ง
น้ำตรง
ตะคูแปด
หากอดทน
งานโหด ตามมวด
บอใบไม้ครับผม
ไม่ฮักผม
บอปลาตาคม
อาปาทำพึง
บอบึ้งยำนำ
เรื่องทำบัม ว่าฝา ขาตั้ง ยอดตั้ง ฮัก
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ
ฮักเยอะใจ่ เรือเคยไป
ลอลิงกะลา
อันนิ่งเก่าเรา แหวนนนเนี่ยหนัง เนี่ย นี่เงียบเรา ไฟฟ้าเนี่ยอ่อนนั่นนั่น
ให้ยออ่างนอนเอา
พูดตา
ตาโอ
หัว ถูกแล้วเอาใหม่ ไก่เลยนะ ขวดเรา ไฟด้านนา ขึ้นทาง ฟ้า จีจ้า ยังนี่ชอบฮะจี ชุกจัง โอกตะโกหัน ตะ นี้ น้องพัน ไม่มองแต่ไม่มอง คน อันนี้จำบวช โอ้ยมา ข้างก่อน ยิงเป่าก่อน ยิงเป่าที่สุดยิงมายิงเป่าก่อน
จ้า
คืออะไร
จอมจุนของเรานะ วุ่นวายค่ะ อะไรลูก อันนี้ก็เป็นผ้าใบนะคะ ผ้าใบผ้ายังวะ
กัน ยืนสูงคอหันหน้าหูหัน
เต้น เต้นเนาะ
กระตะหัวหัน
เอาท่องดีท่องดีแม่กำลังถ่ายมุกตาท่องดี หน้าค่ะพามือเท่าหนึ่งยัง
ตำรวจเชื่อตำรวจ ไอ้ตำรวจตำรวจเอาตำรวจ แม่ตำรวจ ตำรวจจะตำรวจ ตำนะหู ตำรวจโรงเรียน นั่นนะโรงเรียนไม่ไปขวดดาไม่อยาก ตำรวจโอ้โห ไม่กลับสุขห้างเฮ้ยโจนี่นะ คนใหญ่มาก จับ ทำปุ๊บได้เลย เอาหนังนู้น จับได้ยัง
ได้ยังเลย ฮะ ฮะ
นี่เด้อไม่ออกมาเลย เฮ้ยไอ้ตัวใหญ่อีกแล้ว ไอ้พี่ตัวไหน
อันนี้เราไม่ได้เอาอาวุธมานะ FC เราไม่ได้เอาอะไรมาเลยเนาะนะไม่ได้เอาค้อนอะไรมานะจะการทำงานก็จะลำบากนิดนึง อะไรคะ
ไปจับน้ำผู้แย่ง คุณใจพี่ คุณใจพี่
อันนี้อะไรอันนี้ตัวอะไรเนี่ยกุมารทอง
ตำรวจ
ตำรวจ
ใช่
ว้า ทำไงวันนี้ยา
เฮ้ย
ฮัด
เจ้านี่นะ
ฮะ
เจ้าเป็นน้ำพุกแม่งจุด
เอาพูดทำไมกันวันนี้ยาฮัดไง
ตุ๊กแป้งไปแล้ว
ตำรวจหญิงนะคะ
เฮ้ยเจ้าเข้ามาเจอไงที่อยู่พี่ก้นนะ เราอุ้มที่บอก มาพูดเลย นะออกมานะ มาพูดแล้วไม่ใช่แล้ว
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องมุกตาพาเพลินก็มาเก็บของที่บ้านนะคะเพื่อที่จะเอาไปที่จำปาดงให้หมดเนาะนะคะแล้วก็มาเคลียร์บ้านทำความสะอาดบ้านนะคะ FC นะคะ ฝากผลิตภัณฑ์นะคะทีพีสกินทีพีคอฟฟี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเนาะนะคะ แล้วก็บริษัทนะคะชามาดีพีทนะคะ บริษัทอะไรลูกบริษัทอะไรคะ
ม่วงม่วง ม่วง
ใบมั่งมีด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
บ๊ายบาย